นั่งรอเลย
เจอเด็กบางพีของจริงไป
พี่ก้มมา
ผมไม่มีกลัวแล้วครับ
เห็นยังความน่ารักของเขาชัดเจนยังอ้าวเหี้ยกับมัน
ไปกระดาษ
แม่งหน่วง
ไปกระดาษจรันดิ
ไปกระดาษจรันเพื่อนเบิกรถไปกระดาษจรันเบิกจากบางพีไปจรันเว้ย
เดี๋ยวกูจะไปหอการค้ากระทืบมึงอ่ะ
ดีทั้งกูไม่ได้
วันนี้ผมกำลังออกไปนี่เลยอ่ะผมจะไปแถวโซนเนี่ยดิ
รัชดา
เฮ้ยเพิ่งเดี๋ยวไอ้คณะอยู่ไหนวะเอาตังค์แม่งก่อน เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
มีใครว่า
วัยรุ่นคณะอยู่ไหมคณะอยู่ไหม
คณะไม่อยู่คณะอยู่ครับแต่ต้องโทรเรียก
บอกคณะเรียกมาบอกคณะมาเชิญอยู่หน้าชิงหง
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้เฉินเรื่องไอ้นี่ยังไงเอฟเอสอ่ะ
เอ็มไม่คุยแล้วเดี๋ยว เข้ารถมาจำไว้
คุยกับใครตอนมึงคุยตอนไหน
ก็คุยตอนที่เราคุยกันตอนนั้นไงก่อนที่ออกประเทศที่ไปอยู่ไง
ล่าสุดกูไปคุยกับยูมิโยนมาให้ไอ้โจ๊กบอกรอคุยกับไอ้โจ๊กเลย
รถกูบอกเลยรถกู
โยนไปโยนกันมา
รถกูพี่
กูโทรหาให้
พี่เฉิน
ว่าไง
เรื่องสถานการณ์ใครใหม่ดิ
งานที่พี่มอบหมายให้วันเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมแบบเต็มระบบอ่ะเพราะวันนี้เดี๋ยวน้องก็ไม่อยู่แล้วโอเคปะ
อ๋อเดี๋ยว
จะไปที่เดียวกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
น่ารักจัง
โอเคงั้นบุญเรืองไปทำคนเดียววันนี้
อีกคือเจ๊
เอ้าตอนแรกก็ให้ผมทำคนเดียวอยู่แล้วไม่ใช่
กิจกรรมแก๊งทำไงอ่ะเรามีแค่นี้นะ
เอาเท่าที่มีก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันไม่อยู่กันให้ทำไงล่ะไม่ได้หรอกสิ้นปีไม่ว่ากัน ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ไอ้เหี้ยอะไรไปกดโทรไม่ได้วะ
มันดีเลยครับ
พี่เฉินทำไมจมูกขาว
มันหน่วงมันหน่วง
ไม่ขาดใครอ่ะมีปีเตอร์
ก็พอเดี๋ยวสาวเมื่อกี้ไงน้อง
มีบังเหรอ ปีเตอร์
วัยรุ่นพูวิลล่าทำไมวะ
ไม่รู้พูวิลล่ายังกูนั่งฟังมาไกล
บ้าน7,500หาร35
ว่าไงว่าไงเจ๊ ไงเจ๊ ไงผู้หญิงที่แข็งแกร่ง
ไอ้เหี้ยมันหน่วงจัดเลยว่ะวัยรุ่น
เกินไป
วัยรุ่นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นสุพรรณ
มึงอย่าทำเป็นบอก
ออกเหนือมาเลยอ่ะออกเหนือมาเลยเหรอ
สวัสดีจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ออกเหนือมาเลยอ่ะ
เจ๊ตลก
เงียบดิ
เจ๊ตลกอะไร
สวัสดีจ้า
ตลกอะไร
สวัสดีจ้า
ชมจะตลกให้มากดิ
ขอโทษได้ไหมคะ
เป็นไรเนี่ย
ไม่สิริต้องไปเลยหรือเปล่า
ทีไปถ้าสิต้องไปก็ไปได้เลยนะ เช็คชื่อให้แล้ว
โอเค
นี่ถือว่าเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5
มืดไม่อยู่
เฮ้ยแล้วผมมาเช็คชื่อผมยัง
ไปเถอะเธอไปเจอคน
ใช่เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่
เฮ้ย7พอดีเลยคนที่เหลือขาดดิถ้างั้นน่ะ
ไม่มันมีลาในกลุ่มแล้วอ่ะ
มันมีลาครับมึงอย่าทำนิสัยสันดานนี้เด้ออย่าทำนิสัยสันดาน
ไม่ไอ้นี่
มาจากมึงเลย
ไอ้โทนี่บอกว่าชมจะลาเนี่ยวันนี้ชม
72
ไอ้บุญเรืองใครอีกนะชมบุญเรืองใครอีกปีเตอร์
ไม่ผมอยู่ถึงเที่ยงคืนครับถือว่าไม่ลา
ไม่เป็นไรก็ลาก็ลาไม่ว่ากันก็บอกสิ้น
ไม่ปีใหม่มันได้อยู่แล้ว
เอาโทรศัพท์กูโทรอะไรวะน่ะ
มันเลไง
มันหน่วง
เพิ่งโทร
หน่วงทุกครั้ง
ลาได้
หน่วง
ไอเกียร์มึงมัน
ไม่ว่ากันสิ้นปีอย่างที่บอกสิ้นปีไม่ว่ากัน
อะไรนะ
ตัวมึงค้างอ่ะ
ไม่เป็นไร เชี่ยบุญเรืองนั้นทำเด็ด
อะไรนะ
ทำเด็ดนะ
เด่นอะไรวะกูจะไม่ได้ทำอะไรเลย
กระเป๋าอะไร
ทำบอกสาวว่ามึงเด็ดเต็ม
3 2 4เพื่อน
ยังยืมเน็ตเพื่อนเติมเลย
อะไรพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
พูดอะไร คือจะเข้ามุกได้ไหมใจกูเข้ามุกได้ไหม
จุจุจุสัตว์เดี๋ยวก็ตุยแล้วดูดพอร์ตแม่งเลย เอารวยเฮียแล้ว
เอางี้ช่วงสิ้นเดือนนี้ถือว่าไม่นับเลยนะแบบว่าใครจะขาดใครจะลาอะไรไม่ว่ากันแต่ก็แค่พิมพ์บอกในกลุ่มไว้หน่อย เพราะว่า จะเริ่มนับอีกทีเราเริ่มนับกันวันที่2โอเคอะ
วันที่หนึ่งไปเลยวันที่หนึ่งไปเลยไม่มีวันไหลแล้วไม่ใช่ปีใหม่
อะไรได้หลง
เฮียไหลสัตว์
ไม่มีแต่ลาไม่มีม้า
วันที่หนึ่งมันเขาดาวกลับมา
อ๋อเออใช่วันสักวันที่2 3ก็ได้
เอาวันที่4ได้ไหมแค่นั้น
เยอะไปเกียร์เยอะ สักสามก็ได้กำลัง
ปล่อยเที่ยงดีกว่าไอ้สัตว์
เนี่ยพีเตอร์มาแล้วพี่
สองก็มากันแล้วมั้ง
ก็ใช่ไงก็มา2 3ก็มากันแล้วก็เลยบอกว่าการเริ่มเช็คทีวันที่2วันที่3โอเคไหม
5ได้ไหม
ที่หนึ่งเลยแล้วที่หนึ่งเลย
เรียกดีกว่า
ไม่วันที่1ไม่เอาวันที่1ไงพวกมึงไม่มากันหรอก
พี่มันขยัน
เฮ้ยพี่ผมอยู่วันที่หนึ่งผมไม่ติด
รู้แต่หมายถึงว่ากว่ามึงจะมากันครบไงก็ถึงเวลาวันที่1มากันหรอก2ก็ได้2ก็ได้3ก็สวย
ไอพี่ก็ขับ
ไม่ถ้าชัวร์
หลงแล้วพี่หลงว่าอะไรนะอะไรถ้าไม่ลาเลยนะหลง
เริ่มวันที่3ไปเลยจบ
ไม่แล้วกี้หลงบอกถ้าไม่ลาเลยนะ แล้วเมื่อกี้บอกอะไรถ้าไม่ลาเลยนะ
ช่างมันไม่มีอะไรแล้วช่างมัน
มีแต่ลาไม่มีม้าหรอ
สวัสดีครับคดอ
ครับเห็นคนบอกว่า
คดอพี่เฉินยังไม่มีเงินใช้เลยว่ะ50,000เว้ย50,000เว้ย50,000เว้ย
ไม่นะพี่ถ้าพี่เฉินไม่มีเงินใช้ผมนี่ยาจกกันนะพี่
เอ้ยไม่เว้ย50,000เว้ยเผื่อมันลืมอะไรไปเว้ย50,000เว้ย
ค่าอะไรหรอผมลืมอ่ะพี่เฉินผมลืมอ่ะค่าอะไรหรอ
โอ้ยก็แล้วแต่นะ50,000นะ
เลขอะไรพี่เลขอะไร
เลขอะไรหรอ313ถ้าโอนเอา60,000นะ
อะไรนะ
ถ้าโอนเอา60,000 313
เขาไม่ดักพี่
เออ
เขาโดนเขาไม่ดักพี่
ก็ไม่เป็นไรกูอยากจะบวกเพิ่มไปเฉย
เหลี่ยมหนาเตอะ
โอ้มือ
ขอเลขใหม่พี่เฉินผมไม่ได้ยิน
313ครับน้องชาย313
ตอนแรกยังพวกกู
60,000นะ60,000นะ313 60,000นะ ค่าพิศวาสนะอีก10,000อีกนี่มันน่ารักจริงๆ
แค่นี้ใช่ไหมพี่
แค่นี้จ้ะน้องชายพี่ไม่กวนแล้วจ้า
ฉันเสียใจฉันเสียใจอย่างฉันจะไม่ไปยิงพีบีด้วยกันแล้ว ฉันงอน
เฮ้ยอันนี้ค่าสล็อตรอบด้านเลยนะน้อง เรื่องรถไอ้นี่ คุยไปแล้วคือ
มันลืมเลย
ได้หลงหลงลาเลยนะ
พอเชื่อผมพี่เพื่อนพอเลยพี่เพื่อนผม
ไม่ได้หลงลา
ไม่ถามอีกหรอ ไม่มีใครจะถามมันไหมมีใครจะคุยกับมันไหม
คืออะไรหลงอะไร
ใครจะเดินเข้ามาอีกไหม
คืออะไรหลงจะพูดอะไร
พูดรอบสุดท้าย
นี่รอบที่สามแล้วนะนี่รอบที่สามแล้ว
ก็เห็น ลากันหมดเลยเนี่ย
ไม่อะไรยูมิคุยเรื่องรถมาด้วยว่า
โอเคโอเคปล่อยจ้า
รถเดี๋ยวโอน GTB ไม่แต่ GTB ไม่ต้องไว้ที่กูนะไว้เดี๋ยวไว้ที่ใครอะไรไว้ที่เปรมอยากใช้ใช่ไหมก็เดี๋ยวไว้ที่เปรม หลงมี GTB แล้วใช่ไหมหลงมีแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ให้หลงไว้ขายยาให้หลงไว้เลย
ไม่หลงไอหลงมี GTB ยัง
ของโทนี่เดี๋ยวโทนี่มาก็คืน
อ๋องั้นเอาไว้ที่หลงงั้นไว้ที่หลง ไว้ที่หลงก็ได้ไว้ที่ใครก็ได้เอาไปใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาเขาเอาเงินมาจ่ายเมื่อไหร่
ไอพี่ พี่หลง เขาจะพูดอะไรอ่ะ
ไอหลงว่าไง
สามรอบติดพอเถอะพี่เชื่อผมพี่จิตใจบอบช้ำหมดแล้วพี่พอเถอะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ที่นี่พอจะฟังก็ไม่พูดมึงเป็นอะไรของมึงวะ
พอมันพูดมึงไม่ฟังพี่ต้องใช้คำนี้
อะไรจะพูดอะไรเอา
ผมเพิ่งจะเปลี่ยนเรื่องอื่นเหรอ
เอาจะพูดอะไร
เดี๋ยวนะพี่หลงพูดพี่หลงพูด
เอาก็พูดสิเพื่อนกูก็ฟังมึงอยู่นี่ไงก็เฉินหลงไง
พี่หลง
เฉินหลงใช้คำว่าเฉินหลงพูดมาได้พูดมาได้ใช้คำว่าเฉินหลง
ไอ้เฮียก็จังหวะมันไม่ได้มันก็เห็นอยู่ว่าคนอื่นชอบพูดแทรกขึ้นมามึงก็เห็นเพื่อน
หลงพี่
เอายังไงเนี่ย
งอนแล้วเรียบร้อย
โอ้งอนดิ
งอน
เอาสิมนุษย์ลิงตัวพี่
ไอ้เกียร์ถอดหน้ากากใส่ใหม่ดิเพื่อนมันไม่เห็น
ใจ
มันไม่เห็นเป็นลิง
เอ้ยโอ้โหต้องร้องเพื่อนกูฟังมึงอยู่นี่ไง
ไอ้ชมมึงกลัวกูหนาววะโอเคขอบคุณเพื่อน
ชมสภาพเฮี้ยมาก พอเอาวิกผมออกสภาพเฮี้ยมาก
แต่เปลี่ยนเรื่องดีกว่าคุยเรื่องอื่น
คุยเรื่องอื่นเถอะ
ไอ้นี่มันมีกิจกรรมแก๊งด้วยมันมีกิจกรรมแก๊งก็เอาเท่าที่เราอยู่แหละก็ลุยเท่าที่เราอยู่แหละมีกี่คนก็ตามมันอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่มี
เอากาชาปองหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้กิจกรรมแก๊งหมายถึงว่ากิจกรรมของประเทศอ่ะ มันเป็นกิจกรรมของประเทศที่มันบอกว่าต้องใช้แต่ละแก๊งเล่นอ่ะ
ร้องขออ้วกไหมร้องขออ้วกไหม
ไม่น่าใช่มั้ง
โอ้ยเฮีย
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ห้องพี่มีข้าวกินมาหิวข้าว
มีมาสั่งเอา
พี่นะ
อะไร
เขาเรียกว่าไม่มีพี่ถ้าอย่างนั้นนะฮัลโหล
ไม่
ไอ้ที่บุญเรืองที่ปากดีนะอ้าวไอ้บุญเรืองไปทำงานมาวันเนี้ยอ่ะ มึงไปทำงานที่กูสั่งไปวันเนี้ยมา
แต่มันก็พูดถูกนะ
น้องมีน้อง
พูดถูกพูดถูก
พี่หลงเข้าข้าง
มีน้องสั่งเอาอ่ะ
มีน้อง
มึงเข้าข้างมันถูกไหม อ๋อคือมึงเข้าข้างมันถูกไหมคือมึงจะ
ไม่ได้เข้าข้างครับเขาข้างไหนถูกก็คือข้างนั้นครับ
ไม่กูบอกว่ามึงพูดถูกมึงพูดถูกไอ้เฉินมึงพูดถูก
โอเคเพื่อนถ้าอย่างเงี้ยโอเค กูคิดว่ามึงจะเข้าข้างมันแบบว่าเข้าข้างแบบไม่มีเหตุผลกับมันใช่ไหม
เขาหลุดเปล่าปล้นเขา มึงปล้นเขาปะเนี่ย
ต้นแต่กูไม่ได้หยิบ
ใครวะเนี่ย รักษาให้
เขาสลบจากกิจกรรมพี่แล้วเขาน่าจะหลุดต่อ
ใครมีไอดีป่ะ
ไอดี
ใครวะเนี่ย รักษาให้
เขาสลบจากกิจกรรมพี่แล้วเขาน่าจะหลุดต่อ
ใครมีไอดีป่ะ
ไอดี
มีครับมี
5,000นะไอดีเราซื้อมา
313
กลัวเกินกลัวเกิน
ปั๊มเลยชมปั๊มเลยชมปั๊มเลยชมปั๊มเลย
แล้วบอกเขาด้วยซื้อมา5,000อ่ะถือว่าเราช่วยเขาแล้วกัน
ปั๊มเลยเดี๋ยวค่อยเอาตังค์เอาปั๊มมา
เกินตัว
ช่วยกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถูกปะล่ะ
น้ำใจเดี๋ยววะพี่เกียร์
พี่เฉินบอกก่อนว่ากระเป๋าใหม่อ่ะเวลาเปิดกระเป๋ามันพูดได้แล้วก็เวลาใช้โทรศัพท์ก็พูดได้
อ๋อโอเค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 
แล้วก็เวลาเปิดตู้ก็พูดได้เหมือนกัน
แต่พี่แค่ไม่ชินเวลามันต้องชุบของทุกอย่างของ
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ไวดีตอนปั๊มตอนอะไรอย่างเงี้ยไว
ไม่แต่เวลามันจะใช้อะไรมันต้องลากหมดเลยนะแม่งไม่ค่อยดี
ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่น
ครับผม
ชื่ออะไรเดี๋ยวเรา
ชื่อลายครับ
โอ้แล้วเรามาสลบอย่างนี้พี่ต้องช่วยเหลือกันเพื่อนมนุษย์นะ
ไม่เขาถามว่าชื่ออะไร
เอา313 313
เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งช่วยกัน
ตัว4,000เอง
พี่บุญเรืองไม่ถูก
เอา4,000ก็4,000พอ4,000พอ
หมดตัวเลยใช่ไหม
เออใครเอดีมันก็แพงวัยรุ่นเราก็เพื่อนมนุษย์กันพี่ก็อยากช่วย
เขาอยู่แก๊งเดียวกันด้วยเหรอ
4,000 4,000 4,000 3 4,000
อย่าพูดชื่อคนตายให้ผมได้ยินอีก ผมขอ
คนนี้
น้องชายเขาดีไม่รู้
โอเคอ่ะไอ้พวกนะ
ขึ้นเสียงอ๋อบุญเรือง
ลายนี่เรา
นี่มึงก็ไม่กินมะนาวเลยดิ
ไม่ได้ครบครับ
เอาง่าย
คุยกันอยู่เหรอ
แพ้แค่นั้น
ใช่เหรอ
ผมแพ้ละ
ใช่ครับ
คือไม่ชอบเปรี้ยวเหรอ
ใช่หลังจากนี้จะเลิกกินเปรี้ยว
ทำไมหน้าแดงทำไมหน้าแดง
คุยกันไหนคุยกันไหนเชิงชู้สาวหรือว่า
ไม่ครับ
เฉิน
เพื่อนกัน
เฉิน
ฮะคุยกันกับเพื่อนกันหรือไง
แล้วรถสิริไปไหนอ๋ออยู่นู่น
เขามาจีบ
รถอยู่
โอ้
ยมะนาวไปจีบด้วย
โอ้โห
หาสิ่งใหม่ๆเพื่อลืมเธอ
ดีแล้ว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 แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเองรู้สึกดีกับเขาอ่ะเองก็ขอของเขาไปเลยไม่ต้องเสียเวลา
คบไปเลย
ใช่เองรู้สึก
จำไว้นะคนที่ปลอบกูก็คือมึงนะพี่ฮัลโหล
ไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรจะไปขึ้นกูเลยเหรอพี่
ก้าวร้าวมึงอ่ะ
ก้าวร้าวจังวะ
ก้าวร้าวแต่พี่หลงแล้วเมื่อกี้ เจ้าข้อพี่หลง
มึงนี่ก้าวร้าวมากนะไอ้บุญเรือง
เชี่ยเปรมใส่วิกแล้วมึงหล่อเลยวะ
พี่มีใครพี่มีผมเว้ย
ไม่ไหนไอ้ลาย
มีมึงมีกูเหรอ
ไอ้โทรไปบอกรักมะนาวให้พี่ดูดิขอดู
ฮะ
ขอดูใจหน่อยได้ปะ
ไม่ดิไม่ดิ
โหพีเตอร์
ไปพี่ไม่กลัวแล้วไลน์ไปโชคดีโชคดี
ส่ง GPS ไปเบอร์000
ได้อะไรนะ
พี่เฉินไปรีบไปรีบไปเร็ว
ฮะ
เขาบอกส่ง GPS ไป
แกล้งเขาเกินไป
เขาแกล้งอะไรนะ
เพราะพี่ไปแกล้งเขาเกินไปไปแกล้งเรือเกินไป
อ๋อแกล้งเขาเกินไปมันแกล้งอะไรก็เองรักของเองมันแกล้งอะไรพี่ไม่ได้แกล้งอะไรเกินไปเลยถูกไหมเองคบกันเองรักกันก็เป็นเรื่องดี
ยังไม่ได้คบครับ
แต่สักวันเองก็ต้องคบถูกไหม
โกหกอะไรก็ได้อย่าโกหกตัวเอง
ผมก็รู้ว่าเขาอะรักมะนาว
ใช่ แล้วมึงจะแคร์ทำไมวะ ถ้าเขารักอะเขาคงไม่เลิกกันหรอก
แคร์นะ
จำไว้
โอ้มึงฟังนะมันเลิกแดกเปรี้ยวกูกี้มันบอกมันเลิกแดกเปรี้ยวมันไม่ได้รัก
ถูก
มันไม่ชอบ
มันทำปากแข็งไปงั้นเลย
ไปกินของหวานแทนแล้ว
ใช่ฉะนั้นเองลุยให้เต็มที่จริงเว้ยไอ้ไล
ถ้าเขารักผมน้อยเขาก็รักเว้ย
เดี๋ยวไอ้ไลถ้าเองชอบเองก็คุยต่อไปเถอะจริง
ถึงจะปลูกผมมาแล้วเขาก็รักเว้ย
ๆไอ้หลงว่าไงนะ
ถูกคนที่ใจเฮ้ยอะไร
ไม่ได้คุยกับมึงเปล่า
โอเค
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าและทรงผม
มันบอกว่าเลโกแซดอ่ะ
ไปปะพวกเรา
พี่เฉินไปเถอะ
ไป
ผมครับ
ส่ง GPS ไปให้นายกแล้วนะ
แต่เดี๋ยวเขาจะเอารถบัสมาให้ไม่ใช่เหรออ๋อรถไปเก็บก่อนเอาไปดิไปงั้นเจอกันหลายเขียวได้ไหม
เขียว
เอาเจอกระดาษเขียว
ไป
สิริปลดล็อก
ฉันปลดแล้วได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้อ่ะสิริ
กรุณาขึ้นใหม่อีกครั้ง
ไป
Let's go ขับยังไงก็ได้